สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีของผม พี่น้องให้เกียรติติดตามนะครับ บ่ว่าที่เป็นทางเฟซบุ๊ก ทางติ๊กต็อก ทางไลน์ ทางยูทูบนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณที่ฮักแพง มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้พี่น้องได้เข้าใจนะ พี่น้องเอฟซีของผมกำลังทำงานนะครับ กำลังจะทำงาน ผมกำลังจัดรายการวิทยุอยู่บ้านผมเนี่ย คอมเมนต์เรื่องสาวนี่ละ ผู้สาวใหม่ผมนี่ละ แต่ผู้สนับสนุน ผู้ให้กำลังใจก็หลายนะครับ ให้กำลังใจผมก็หลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ลางคนเขาก็ว่าคอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์ เขาว่า อันนี้แล้วแต่สิเข้าใจดอกครับ คอนเทนต์บ่คอนเทนต์ผมก็เอาลงให้เบิ่ง กว่าสิได้ไปถ่ายนี่ ที่จริงแล้วบ่อยากถ่ายเขาดอก รู้จักกันมานี่มันก็โดนแล้ว ไปหากันมาก็หลายเทื่อแล้ว บาดนี้มันมีอีกกลุ่มหนึ่ง ว่าเมียถิ่มแล้วบ่มีปัญญาหาเมียดอก ซั่นเด้ คันผมสิเอา ผมเอาแต่มึงออกไป กูก็เอาปั๊บโลดก็ได้ แต่ว่าจักสิเอาไปหยังหั้นนะ เขาอยากไปก็เขาไป แล้วก็อย่าดราม่าเด้ออีนั่น กูเว้าแบบนี้ แล้วก็มี อันนี้น่าสิเป็น มันเป็นตัวหนังสือลาว ผู้อื่นบ่เกี่ยวเด้อ นะครับ ผู้หนึ่งก็ว่า เป็นคอมเมนต์จากลาวนี่ มีผู้เดียวเท่านั้นละ อันที่ว่า เขาก็ถือผู้เฒ่าคนชราอีหยังจั่งซี้ละ คนชรา เขาบ่เอาดอกหรืออีหยังประมาณนี้ คันนอนตื่นขึ้นก็ส่ำนอนกับผี ขี้ร้ายปานนี้ผู้ใดสิเอา ว่าซั่น เจ้าบ่จักนำข้อย เจ้าก็อย่าเว้าแม่นเนาะ ขี้ร้ายก็เห็นหน้ากันแล้ว จั่งตกลงสิเอากันนะครับ หน้าตาขี้ร้ายอยู่ แต่จิตใจผมบ่ได้ขี้ร้ายจักเทื่อ มีแต่ซ่อยเหลือคน บ่เคยได้เอารัดเอาเปรียบผู้ใด คันจิตใจผมชั่ว ผมบ่ได้เลี้ยงอ้ายยักษ์มาจน 20 ปีดอก แล้วก็บ่มีแต่อ้ายยักษ์ ผู้ใดมาอยู่ก็มาอยู่นำผมได้นะครับ ข้อยขี้ร้ายก็มันเป็นเรื่องของข้อย แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า ที่จริงผมอยากเอาคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วผมตัดต่อบ่เป็น ผมเฮ็ดบ่เป็น ผมแคปไว้อยู่ มีแฮงสีติว่าซั่น สีไหวอยู่บ่ แม่นข้อยนั่งเบิ่งซื่อๆ มันก็สิเป็นหยังซั่นเด้เดี๋ยวนี้ คนน่ะยากนำเนาะ เว้าอยู่นี่อยากมาสีแทนซั่นบ่ คันบ่ไหวก็เอาเมียเจ้ามาเบิ่ง ข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง คนนี้ยอมแล้ว ยากก็ยากคักยากแน่เนาะ ผมสิแต่งงานกันหรือบ่แต่งก็เรื่องของผม มันเป็นจั่งซั้น เอาลงมาให้คนเบิ่งซื่อๆ ว่าข้อยมีผู้สาวอยู่ ข้อยมีเมียอยู่ ไปจั่งซี้ ให้เขาว่าค่อนข้างสิดูถูกผม ผมก็เลยตัดสินใจถ่ายเว้ากับเขาแล้ว มื้อนั้นก็พาเขาไปกินข้าว ไปเที่ยวแล้วข้ามมาหากัน แล้วก็หว่างวันอาทิตย์ก่อนนั่นก็มา แล้วงานบ้านเขา แต่ผมนี่มันยากงาน ผมไปหาเขาบ่ได้ ผมต้องจัดรายการวิทยุ จัดรายการสด มันป๋าไปบ่ได้ ต้องไปยามที่จำเป็น ที่ยามผมมีคอนเสิร์ตอยู่แถวบ้านเฮานี่ ก็ไปนะ ไปพุ้นมันบ่สามารถสิไปได้มื้อเดียว ไปหาเขาต้องอยู่นำเขา นำพ่อนำแม่เขาเจ้า คุยแล้ว คุยกับพ่อกับแม่เขา เข้าใจกันหมดแล้วครับ ก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิว่าหั่นเถาะ สิว่าก็ว่า ขี้ร้ายก็เป็นของผมนี่ล่ะ ชีวิตเจ้าของมันเกิดมาขี้ร้าย มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผู้ใดมันก็อยากหล่ออยากงาม ข้อยอยากเบิ่งผู้คอมเมนต์มาน่ะ หล่อเกินกูหลายปานใด มีอิหยังแหน่ซุมว่าให้คน ขี้ร้ายข้อยก็มีบ้านนอน มีรถขับอยู่ มีข้าวกินอยู่ เงินใช้ก็พอมีอยู่ หนี้สินก็พอได้มีนำเขาอยู่ บ่มีแต่หน้าตาขี้ร้ายเด้ หนี้ก็มี ถ้าผมเป็นคนจิตใจเลวร้ายนี่ติ คนที่เฮ็ดกับผมนี่หลายคักเด้ ผมโดนฟ้อง บ้านหลังนี้ เอารถให้หมู่ไป มันเป็นชื่อผม เอาให้เขาไปซื่อๆ นี่ ให้เขาไปใช้งวดเอา บ่ได้ให้ดาวน์ บ่ให้ได้ สุดท้ายเขาไปปล่อย ให้เขายึด เขาก็มาฟ้องเจ้าของรถ คันที่สอง ที่ผมได้ขึ้นศาลอยู่หว่างอาทิตย์ที่แล้ว หว่างสัปดาห์ที่แล้วนี่จบแล้ว คันที่สองนี่ ผมก็บ่ไปว่าให้เขาจักบาทดอก แล้วแต่จิตสำนึกของคน คันผู้อื่นนั่นฆ่ากันตายแล้ว ถึงหน้าตาขี้ร้ายก็บ่ จิตใจข่อยน่ะบ่ได้ขี้ร้ายนะ บ้านที่ผมสร้างอยู่นี่ เอาเงินให้เพิ่น 500,000 เขาไปซื้อของซื้อหยังมา แล้วเขามาเบิกซื้อเหล็กซื้อหยังมาตั้งเป็นโครงเหล็กให้ผมซื่อๆ นี่ เงินรับไป 500,000 แล้วเขาอยู่ได้เด้ออ้ายเด้อ สิเฮ็ดให้ เท่าเดี๋ยวนี้ ผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีก สุดท้ายเอาอ้ายอยู่ร้อยเอ็ดพุ้น อ้ายผมเป็นช่างมาเฮ็ดจั่งได้อยู่บ้านหลังนี้ ผมก็บ่ไปว่าให้เขาดอก หลายๆ คนบอกว่าสิฟ้องบ่ สิเฮ็ดบ่ ซ่างมันเถาะ ถือว่าผมเป็นเฮ็ดเป็นกรรมมาแต่ชาติปางก่อน เฮ็ดกับเขาตี้ซั่นดอก บ่อยากมีเรื่องมีราวกับผู้ใด ซุมถ้าคอมเมนต์ว่าไอ้คนน่ะสมองสูเป็นจั่งใดหั่นนะ พ่อแม่บ่บอกบ่สอนบ่ หรือจั่งใด แต่คนที่มาให้กำลังใจผมอยู่ตลอดนี่ ผมก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ผู้ใดมาอยู่นำผมก็อยู่ บ่มี ผมก็อยู่กับลูกผมสองคน มันก็มีความสุขคือเก่า ถึงสิทุกข์สิยาก สิบ่ร่ำรวย สิบ่เลิศเลอคือผู้ใดก็ซ่าง หากินไปมื้อๆ ถามครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ อาจารย์คมเขี้ยว นี่แหละผู้คนที่ฮู้จักใจผมดี ถามเบิ่งผมเป็นคนจิตใจแบบใด ว่าหน้าขี้ร้าย บักขี้ร้าย บักผี นอนนำผีเขาบ่นอนดอก อิหยังจั่งซี้ แล้วกูอยากฮู้ มึงหล่อส่ำใดซั่นเด้ บ่ได้เครียดจักเม็ดเด้ เพราะว่าคำว่าขี้ร้าย แต่ว่าบอกสอนว่า เป็นหยัง มันบ่เรื่องของเจ้า เจ้าจั่งมาเว้า จั่งมาว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ จื่อไว้ ต่อไปอย่าไปหาเว้าผู้อื่น อย่าไปหาเว้าให้คน พ่อแม่บ่บอกบ่สอนติ ว้าย ปากมันอดบ่ได้เด้ คันได้สูน นี่คือนิสัย คันยามสูนก็ว่าโลด ออกมาเต็มๆ หั่นล่ะ อย่าให้สูนนะ เอา ขอบคุณพี่น้องเอฟซี ผู้ให้กำลังใจ ผู้ฮักผู้แพงนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ให้กำลังใจผม ผู้ใดว่าก็ซ่างแม่มันเถาะ ต่อไปนี่ ผู้ใดเว้าผมก็บล็อกแค่นั้น บ่ปาก บาดนี้ มันสิได้คัดเลือกเอาแต่คนที่ต้องการดูช่องนี้ แค่นี้ ฮะ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บอกสอนพวกปากหมาซื่อดอก